โอเคครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าบูธคาวาซากินะครับ นี่คาวาซากินะครับ โอ้มีป้ายบังนิดนึง แล้วก็รถที่อยู่หน้าผมคันนี้นะครับ เป็น Z ห้าร้อย นี่เขามาโชว์ในงานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวกคาวาซากิด้วยนะครับ ที่คุณจะสามารถจอดในห้างบางห้างได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสและก็ไม่เท่าเทียมมากๆเลยนะ ด้วยความที่ราคารถก็อยู่ใน rate เดียวกับค่ายอื่นนะครับ แต่ว่าไม่สามารถจอดในที่เดียวกันได้สำหรับบางห้าง เพราะว่า ซี ซี เขาไม่ถึงแต่มาวันนี้นะครับเขา ซี ซี เขาไปถึงจุดที่สามารถจอดได้ในหลาย ๆ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วก็ตัวที่มาโชว์ในงานเป็นล้อเขียว ก็ดูก็สวยงามดีนะ สวยงามดี แต่ว่าตัวป้ายโชว์นี้เป็นสีแดงนะเอออยากเห็นเหมือนกันนะ สีแดงล้อแดงนะครับ คิดว่าอนาคตน่าจะมีตัวนี้มาให้เลือกสรรกันในบ้านเรานะครับ ก็สำหรับสเปคคร่าวๆไหมตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี นะครับ แต่ว่าเขาก็ตีปัดกลมเป็น ห้าร้อย ไปเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ข้างๆ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะตัดเป็น ห้าร้อย ไปนะครับ จริงๆก็ปัดเยอะไปนะ <laughs> เพราะว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี เนาะ ผมว่าจริงๆ สเปคนี่มันน่าจะมาสักแบบ สี่แปดเก้า สี่เก้าเก้า อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะกำลังสวยนะครับ อันนี้มา สี่ห้าหนึ่ง ซีซี นะครับ แล้วก็ปัดขึ้นเห็นปะ
นอกจากขนาดเครื่องยนต์ที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาให้เราหอมอกหอมใจกันนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีกับการปรับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าหอมอกหอมใจแล้วกัน ทางคาวาซากินะครับยังมีการออกแบบ body ใหม่รอบคันนะครับ โดยเฉพาะไฟท้ายและไฟหน้า ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษ ในคลิปนี้นะครับจะได้ยินผมชมเนี่ยไฟหน้าเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าผมจะชอบเป็นพิเศษมากๆ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับยังมาพร้อมโครงเหล็กที่เขาโฆษณานักโฆษณาหนาว่าน้ำหนักเบา และก็ทนทานมากๆ ต้องบอกว่าคาวาซากิก็มีการปรับเปลี่ยน body ให้เราชื่นใจกันพอสมควรเลยนะ เขาไม่ได้กักสเปคแบบสุดตัว ก็ยังพอจะมีใส่อะไรมาให้บ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ และที่สำคัญยังมี slipper clutch มาให้เราด้วย ก็จะเข้าปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ถ้ารถขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น ไม่มี slipper clutch ก็คิดว่ายากนะในตลาดบ้านเราครับ
อย่างอื่นผมคิดว่าไม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากของเดิมที่เป็นคลาสสี่ร้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ดูหน้าตาใกล้ๆกันมาดูหน้าตาใกล้ๆ รออยู่นะ รออยู่นะ คล้ายๆ Predator ผสมเอเลี่ยนนะครับ เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สวยอยู่สวยอยู่ ก็ต้องเรียกได้ว่าหน้าตาดีไซน์ออกมาดูดีเลยนะ เออ ดูดีเลยนะครับ ดูดีเลย ก็จริงๆแหมใจผมนะ ผมคิดว่าเขากักสเปคไปนิดนึงด้วยความที่ตอนนี้กำลังจะเข้าปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมโช้คเนี่ยมาเป็นหัวกลับได้แล้วนะครับ ด้วยความที่เนี่ยราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ถ้าหัวกลับมานะหล่อเลยแหมไม่รู้จะกักสเปคไปไหนนะครับ เจ้าคาวานะครับ ค่อนข้างจะกักสเปคพอสมควรเลย แต่ว่าเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเปิดคลาสห้าร้อย มาโดยที่ไม่ได้สเปคอะไรมามากนะครับ ด้วยความที่อ่ะพูดกันตรงๆเลย Honda Hornet ห้าร้อย อ่ะ มันไม่ได้ถูกใจสำหรับใครหลาย ๆ คนก็เลยออกตัวนี้มา เอาว่ากันตรงๆ หน้าหน้าหล่อกว่า ห้าร้อย Hornet แน่นอนนะครับ อ่ะพามาดูอีกทีชัดๆหล่อกว่าไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปเทียบให้ข้างนี้ด้วย ขึ้นรูปเทียบให้เลย นี่ครับอันนี้คือหน้าเขาชัดๆนะ คือผมว่ายังไงก็หล่อกว่าห้าร้อยอะ ด้วยความที่ห้าร้อยทำหน้าตาแบบ แนวลุยมากเกินไปนะไม่รู้เรียกว่ามากเกินไปไหมเขาออกแบบสไตล์แบบลุยๆอะ ลุยๆพร้อมจะเอาไปทำเป็นทางฟงทางฝุ่นนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็เลยออกตัวนี้มาหน้าตาแบบนี้หล่อกว่าแล้วก็เลยกักสเปคโช้คมาด้วยเลยนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะสู้ได้ในตลาดแล้ว นี่แล้วก็มาดูตัว คอท่อกันบ้างนิดนึง ก็สวยดีนะเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าตัวสี่ร้อยหรือว่าตัวเก่าๆเขามีบล็อกตรงนี้มาด้วยหรือเปล่านะครับเป็นเหมือนกันขาร้อนมั้ง กันขาร้อนจากตรงเครื่องอะนะครับเออมีบล็อกตรงนี้มาให้ด้วยแล้วก็กาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำรถใหม่นี่สวยจังเลยใสสะอาดฮ่าฮ่า ก็ตัวนี้นะครับมาด้วยเฟรมสีเขียว part สีเทาล้อก็เขียว นี่เลยล้อเขียวเลย ก็อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะสั่นมากน้อยแค่ไหนถ้าสั่นมากไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า Action Cam เหน็บไว้ที่เอวแล้วไม่ได้ใช้ผมคิดว่า ใช้โทรศัพท์ผมมันน่าจะได้ภาพที่คมแล้วก็สวยกว่า Action Cam นะครับอยากให้คนดูช่องผมเนี่ยได้เห็นภาพรถแบบชัดๆสวยๆนะผมก็เลยใช้โทรศัพท์ในการถ่าย อู้ body ก็ไม่ได้ต่างจากตัวเดิมสักเท่าไหร่นะ ถามว่าสวยไหมผมก็ว่ามันสวยอะถ้าเทียบกับคลาสเดียวกันนะเอารถห้าร้อยมาเรียงกันตึ๊ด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 ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะสวยเป็นอันดับต้นๆเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะครับก็คือตัวกระจก กระจกเขาตั้งใจทำมากเลยนะเป็นกระจกมองข้างที่ตั้งใจทำมากอะทั้งๆที่ตั้งใจทำมาขนาดนี้แต่ว่าถึงเวลาจริงก็ถอดออกกันหมดนะครับเออแต่ดูดิเขาตั้งใจทำมากเลยนะ ดูแข็งแรงมากแล้วก็แหงนขึ้นเออน่าจะดูมองวิสัยทัศน์ไกลๆได้แบบ มองได้ดีเลยอะดีเลยอะ อ่ะก็มาดูตัวแผงหน้าจอกันบ้างนะครับอันนี้แผงหน้าจอเปิดได้ไหมอยากเห็นจัง ตืดอ่ะไม่ติดอ่ะอยากเห็นหน้าจอจังว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็หน้าจอเดิมๆก็ ก็เป็นแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนตัวเดิมบ้างไม่แน่ใจเหมือนกันใครที่ขับตัวสี่ร้อยหรือว่าตัวก่อนหน้านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงก็ได้นะครับว่ามันต่างจากเดิมไหม อ่านี่นี่นี่พาดูรอบคันกันอีกสักเที่ยว สวยไหม เอาอย่าไปเทียบกับคลาสอื่นนะอย่าไปเทียบกับตัวรุ่นพี่เก้าลงเก้าร้อยอะไรอย่างงี้ไม่เอานะครับก็ถ้าเทียบกับตัวคลาสห้าร้อย แบรนด์อื่นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะ เออก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละไม่ได้ขี้เหร่แต่กักสเปค โช้คก็แหมจะเข้าปีสองพันยี่สิบห้าแล้วยังให้เทเลมาอีก อืม เฮ้ยแต่ผมชอบหน้ามากเลยอะหน้ามันสวยนะหล่อดีหล่อดี ว่าไงเจ๊น้องสาวอู้หล่ออยู่นะหล่ออยู่นะ หล่อเลยนะครับก็สำหรับราคาอย่างเมื่อกี้ให้ดูแล้ว ให้ดูไปแล้วราคาก็ สองแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ราคาดีราคาดี แต่ก็ส่วนตัวนะครับไม่แนะนำให้รีบซื้อเร็วๆนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว gift voucher ออกมานู่นนี่นั่น ผมว่า แสนปลายน่าจะมีให้เห็นนะครับ สองหนึ่งเก้าแปดร้อยเงี้ยน่าจะมีแสนปลายให้เห็น นะครับ อืม ก็สวยดีสวยดี คิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เจ้า แซด ห้าร้อย ตัวนี้ แหมแต่สีล้อนี่โคตรจัดจ้านนะ สีล้อสีเฟรม จัดจ้านดี ส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลลิตร อืม ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้า Ninja ห้าร้อย นะ Ninja ห้าร้อย นะครับ เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับราคาแค่ สองแสน นิดๆนะฮะ แต่หน้าตาหล่อเหลาขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถจอดได้ในที่จอดบิ๊กไบค์ในหลายๆห้างได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆห้างเขากักนะเขากักเขาติดป้ายบอกเลยว่า ห้าร้อยซีซี ขึ้นไปนะครับสำหรับการจอด แต่ว่า ตอนนี้นะครับสาวกคาวาที่คลาสไม่ถึง หกร้อย หรือ เก้าร้อย นะครับ ก็สามารถจอดในที่จอดบิ๊กไบค์ได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับหน้าตา ห้าร้อย ก็สวยเลยนะ สวยดี สวยดีนะครับ แต่ว่าโช้คยังเป็น telescopic อยู่เลยนะครับ ไม่ยอม ให้โช้ค ยู เอส ดี มาสักทีนะครับ เออ เป็นอะไรที่แปลกดี เป็นการตลาดที่แปลกดีนะครับ ลองจินตนาการว่าเขาเป็น ยู เอส ดี มา เป็นโช้คหัวกลับมานะ ลองจินตนาการตามนะครับ ผมคิดว่ามันหล่อเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่วัยผมมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นในทุกๆวันนะครับ ผมรู้สึกผมเนี่ยจะชอบรถท่อเดิมแล้ว ซึ่งท่อเดิมของ Ninja ห้าร้อย นะ ผมคิดว่าท่อเดิมเขาทำมาสวยนะครับ ถ้าเทียบกับของคู่แข่งแล้วกัน เทียบกับของคู่แข่งผมชอบท่อ Ninja ห้าร้อย มากกว่านะผมว่า Ninja ห้าร้อย เนี่ยท่อเดิมเขาดูดีนะครับ ด้วยวัยขนาดนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ผมขี่เที่ยวบ่อยนะครับ ใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผมจะเห็นนะครับว่าผม ขยันขี่รถเที่ยวเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ไปเที่ยวอุทยานนู่นนี่นั่นครับ การขี่รถท่อเดิมเนี่ย มันทำให้เราสามารถเข้าถึงจุดที่สวยงามของประเทศไทยได้ง่าย บางที่เขาไม่ให้เข้านะ สำหรับรถท่อแต่งนะครับ นี่เขาก็เปิดไฟผ่าหมากกระพริบโชว์ไว้ด้วย มีการปรับ part ใหม่นะครับ ดูอู้ตรงนี้อ้วนนะ ตรงนี้อ้วนเลยนะ ตรงนี้อ้วนเลย อ้วนเลยนะครับ มองผมไม่รู้ว่าในคลิปมันจะเห็นว่าอ้วนมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าผมมองด้วยตาเนี่ยตรงนี้อ้วนมากนะครับ มันจะบวมๆเป่งๆออกมานิดนึงนะ ดูดีเลยนะครับ ก็สำหรับตัว ห้าร้อย นี้นะครับ มันจะต่างจากตัว สี่ร้อย ตรงที่มีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็พวก part fairing ด้านข้างอะไรนี้ครับเขาออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ ก็สวยดี มีความคล้ายคลึงกับ แซด เอ็กซ์ หก มาก คล้ายเลยนะ เออ หน้าหล่ออะหน้าหล่อ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าชัดๆอีกที ดูดิ โอ้ยหน้าหล่อนะ เป็นคลาสที่ไม่ถึง หกร้อยซีซี แล้วก็หน้าตาเรียกได้ว่าหล่อเหลาอยู่นะครับ หล่อเหลาเลย แม่เสียดายมองกี่ทีก็เสียดายเรื่องโช้คนะครับ ให้หัวกลับมาจบแล้ว เหมาะนะเหมาะนะครับสำหรับใครที่สนใจจะผันตัวมาขับบิ๊กไบค์ผมว่ามือใหม่ขับได้นะครับสำหรับตัว ห้าร้อยซีซี แบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาก็ หล่อเหลาอยู่นะหล่อเลย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ พวกสปงสเปคอะไรพวกนี้ผมไม่ต้องเล่าแล้วกันนะครับ มันก็เหมือนเหมือนเดิมอะ แค่เปลี่ยน part แล้วก็เพิ่ม ซี ซี มานะครับ แต่ผมแอบติดใจนิดนึงเรื่อง ซี ซี เหมือนกัน คือคันเก่าอะที่เป็นนินจา สี่ร้อย ตัวเครื่องยนต์จริงๆมัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกัน พอมาเป็นนินจา ห้าร้อย นะครับ ดูเครื่องยนต์เขาดิ เขามา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซี ซี ครับ แล้วเขาก็ปัดขึ้นเป็น ห้าร้อย เออ มันก็ แอบขัดใจนิดนึงเหมือนกันนะ เพิ่มมาจริงๆ เพิ่มมาแค่สักประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ ซี ซี เองนะ ไม่ได้เพิ่มมา หนึ่งร้อย ซี ซี อย่างที่ อย่างที่เราเห็นตัวเลขบนบนข้าง fairing นะครับ นี่เห็นไหม พวกสเปคก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น หก เกียร์ หก speed ดี โอ เอส ซี แปด วาล์วนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ขนาดล้อเบรกก็นิชชิน นะครับ แล้วก็โช้คขนาดโช้คยังโช้คเดิมเลย <laughs> นะครับ แต่ก็โดยรวมก็สวยดีนะ อ่ะ เราไปดูแผงคอกันบ้างดีกว่า แผงคอ อ่า คันนี้มีแผงหน้าจอเปิดไว้ให้ดูด้วยนะครับ ก็สวยงามสีสันสดใสนะครับ สีสู้ตามาก ก็จะมีบอกสถานะทั่วๆไปนะ มีนาฬิกา มีความร้อน มีเลขไมล์รอบได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบนะครับ มีจุดบอกเกียร์ด้วยนะครับ ผมที่ขับ หกห้าศูนย์ ไม่มีจุดบอกเกียร์ก็ค่อนข้างจะอิจฉาคลาส ห้าร้อย <laughs> แบบนี้เหมือนกันนะ ใครที่ขับ หกห้าศูนย์ จะรู้ดีนะครับ เกียร์เจ็ดมีเสมอ ตบอยู่นั่นแหละเกียร์เจ็ดอะไปที่มิติของตัวรถกันบ้าง สำหรับผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ก็ถ้ามายืนข้างๆรถเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ารถมันเล็ก แต่ว่าโดยรวมๆก็เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพราะมันไม่เมื่อยอะ อันนี้โคตรดี ผมบอกเลย นะครับ จากประสบการณ์ที่ขับเที่ยวไกลๆนี่รถใดที่ไม่เมื่อย ราคาถูกประหยัดน้ำมันรถนั้นอะ คือ winner นะครับสำหรับผมทำไมเขาเอาสีเหลืองมาตัดบน fairing นะ ผมสงสัยจังเลย ถ้าอย่างคันนู้นเห็นว่าสีเขียวนะครับ รุ่นพี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นพี่นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวตัดสติกเกอร์ดำแดงนะครับ แต่พอมาอันนี้เป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่ตัดสติกเกอร์เหลืองขาวอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ขอสติกเกอร์ดำแดงได้ไหม น่าจะสวยกว่า แต่รวมๆก็สวยดีนะ ไฟท้ายก็ดูดีเลยนะครับ ว้าว เป็นไง เป็นไง ไฟท้ายสวยใช่ไหมล่ะ มีจุดๆข้างในด้วยนะฮะ ใครที่รอตัวนี้อยู่แล้วดูคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงก็ได้นะครับว่าจัดแน่หรือเปล่านะครับ ซื้อหรือเปล่า แล้วถ้าซื้อซื้อเพราะอะไรนะครับ บอกผมหน่อยก็ได้นะฮะ โอ้แต่หน้าหล่อว่ะ หน้าสวยเลยอ่ะ